อันนี้มีดโยชิ โอเคโบกกันเด้อ นึกว่ามาไล่ผึ้ง เสียดาย ดูนะ คน เกาะนานจัดโยเอ้ย นึกว่าไล่ทิ้งเลย เออ ควันเยอะเราก็เก็บอย่างนี้นะประหยัดถ้าผึ้งไม่กวนนะ ขอขี้ผึ้ง โอ้ หมดท่าครับ นี่ก็มาไล่ผึ้งให้เขาครับผม เออพี่โยม ไม่มีอะไรเลย เอาทิ้งแล้วกัน เกาะใหม่เด้อ เนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ย ล้างครับผม เสียดาย โอเค จบ ไม่ได้เลยดอกตึก ผึ้งแก่จัดหากินไม่ไหว ดูดน้ำหมด ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม สวัสดีครับ โย ตรงมัดให้แน่นครับผมลมมันแรงนะ โอ้น้ำพอได้นิดนะครับ โอเค ฮะ มี มาหมดเด้อ เสียดายผึ้ง ไปตกเป็ด <laughs> ฮะ ลงไปกวนพี่โยนะครับ แต่แกต้องมีไฟนะครับผม ห้ามทิ้งไฟเด็ดขาด ไม่งั้นเละ ผึ้งนะครับ ลองดูมีน้ำเปล่าไม่รู้ มองไม่เห็น <laughs> สุดยอด เป็นไง กวนไหม ใจเย็นๆ ใครโดนนะ โดนนิ้วหนึ่งตัวว่างั้น เสียดายนะครับ ถ้าเป็นเดือนห้าในน้ำครึ่งก้นก็แป่งเลยนะ บินลงไปตมตอมไฟเขานะครับ โรยครับผม บินมาตอมหน้าเหมือนกันนะ เราต้องเอาควันมาช่วยนะผม ไม่งั้นมันก็จะจิ้ม อืม